ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง pim สตอรี่ด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันเลย
ต้นมะม่วง กันจำได้ แม่จำได้ไหม
ครับ
เราจะพาไปนะ นะแม่
ครับ
แต่ตอนไปนี่ไม่ต้องพาไปแล้ว มีตานำอยู่ โค้งโค้งเป็นไป มันจะหมดแล้ว
ถามนี้แล้ว
นิดเดียว ไม่ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ถ่ายวิดีโออยู่
เนี่ย
รอก่อน
เอารถแอปเปิลลิงให้ดีนะ10 ล้อมันเยอะ10 ล้อพ่วง
อันนั้นลากลงมาเลยเหรอตา โอ้โหอันนี้วิธีการลงเหรอ
วิธีการลงเหรอ
เนี่ย
มีคนเขามานั่งตกปลาอยู่นี่
เป็ดหลอกเลยเนี่ย มันทำห่างยิงยางสบายสบายเลย รู้เลยนี่อย่าไปยิงวันเปลวผูก หัวโอ้โห
ไหนปอย เดี๋ยวดูกัน นี่ตามันแค่เหมือนกันปะ ฮะ ไม่แค่เหมือนกันเลย
นั่งดีนั่งดีอยู่เฉย
โง่จริงๆเลยวะ
เดินไปลงทางนู้น นี่เราล่องไปลงถึงไม่ค่อยชัน เดินไปลงทางนู้น
เนี่ยขายเลย ดูดิโคตรตัวใหญ่เว้ยนี่ตัวติดเราตัวติ้นวะ
ตัวใหญ่ เฮ้ยทำไมมันเริ่มมาใกล้ๆแล้ววะ แต่เพราะ
อ่ะแล้วพ่อโอมา
ลงน้ำไม่จับเลยป่ะเนี่ย ฮะ เพราะมันลึกป่ะเนี่ยไหนพ่อลองลงไปดิลองลงไป
นู่นฝูงหนึ่งข้างใน
วิดดิ
แล้วเรามันอยู่ไหน
แล้วไฟมันตา โดนน้ำป่ะเนี่ยแล้วมันก็ตา นู่นหงอะไรน่ะขาวๆอ่ะ หงป่ะน่ะ เพราะ
โฟมครับ
โฟม หัน ถ่ายได้ยัง
อย่าพึ่ง
โอ้ยลอยเต็มเลย
แต่ถ้าถ่ายเสร็จเอามาถ่ายให้ ตันจะถ่ายเอง
ตัวเองดู
ตา
แล้วก็
ตาไป
เนี่ย
จับพ่อช่วยลง
พ่อ โอ้ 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 ตาลงน้ำยัง ตา น้ำเย็นไหม ฮะ น้ำเย็นไหม ไม่เย็นเหรอ เย็นเหรอ
ผมเหรอ ฮะ
เย็นเหรอ เย็นเหรอตา
ดำเลย
เย็นเหรอตา
ยาว
ตาครับ
ครับ
น้ำเย็นเหรอ
ครับ
หนาวป่ะนะตา หนาวไหม หนาวไหม
ไม่หนาวหรอก
ตาเร็วมันไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมาอีกตัวไหนอยู่
คนลงน้ำมันไปแล้ว
เดี๋ยวจะหนักปะหนัก
พ่อต้องใส่ทุ่นโฟมไหม เรียกใครนะใส่
คนพายเรือ ตาพายเป็นก่อน
ดูดิ ตาพายคนเดียวตาพายเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ย ตารู้สึกตาพายไม่เป็น ลอย ลอยไปแล้วลอยไปแล้วเดี๋ยวตา อันนั้นเดี๋ยวก็หล่นหรอก พาย ไงพายแล้ว น้ำลึกประมาณ5 เมตรมั้งนะ
ไม่รู้ดิ
มันน่าถึงขอบตาเลยเนี่ย
ลึกอีกลึกกว่าคอตาลึกกว่า
เมตร
คอกับตันอีก
เนี่ย ลึกขึ้นมาหน่อยๆเหรอ
ครับ
ถึงเนี้ย นี่เหรอ
ถึงเนี่ย
ฮ่าเดี๋ยวนี้เหรอ
ครับ
เข็มป่ะน่ะ
ถาไป แล้ว
นู่นไปอยู่ตรงนู้น
อืม
พ่อเดินไปดูแล้วแม่เดินไปหาไหม
ไม่อ่ะรออยู่ตรงนี้
แล้วมันจะดูยังไง เดี๋ยวเรียกตากลับมาทางนี้ถ้าเจอปลา ทำไม
ตาเขาจะไปไล่มาจากฝั่งโน้น
ปลาฝั่งนู้นมีอยู่
ค่อยไล่ปล่อย
แล้วก็มาต้อนฝั่งนี้ แล้วก็จับบอก พ่อเดินไปแล้ว
เขาดักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเก็บอีกทีพรุ่งนี้ไง
ไหนขอถือหน่อย
เดี๋ยวมันหล่นลงไปในน้ำอย่าพึ่งเดี๋ยวแม่ให้
ยังไงจะให้เนี่ย
แม่ยืมถ่ายก่อนของแม่มันถ่ายไม่ได้มันเต็ม แม่มันเต็มแล้วของแม่อะ ถ่ายไม่ได้เลย
ถ่ายได้แต่วิดีโอ
ของใคร
ของแม่
วิดีโอแหละถ่ายไม่ได้แล้วเต็ม
ไม่ถ่ายไปเยอะแล้วมั้ง
ใช่แม่ถ่ายไปเยอะไงดูดูดูเห็นไหมเห็นตาทำไหม
เห็น
<laughs>
เดี๋ยวขอดูหน่อยเฮ้ย
จ้านะเดี๋ยวไปลื่นเนี่ย
ไม่ให้ก้มดู กิ่งไม้อะไรลอยมา เฮ้ยเหมือนปลาเลยอะคุณลูก เพราะมีปลาตัวหนึ่งตัวเล็ก ลองหยิบดิ
เนี่ย
เนี่ย เมื่อกี้จะเห็นมันว่าอยู่นั่นนั่นน่ะนี่ไงนี่ไง พ่อ
ครับ
นะ ลงไปจับดิ
ต้องไปจับอะไรจับปลาในน้ำจับไม่ได้แล้ว
แล้วว่ายเป็นปะเนี่ย ฮะ
ครับ
ว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นดิ
สตังก้าว่ายอยู่
กันตามว่ายน้ำเป็น
ไหว้ให้ดูดิไหว้ให้ดู
ฮะ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้ สวัสดีครับ <laughs> ไหว้น้ำ
นี่แล้วว่ายน้ำ
ไม่ใช่แม่ก็ให้ทำอย่างเงี้ย
ฮะ
แม่ให้ทำอย่างงี้ จุ่มหน้าลงไปแล้วก็ว่าย
โทรศัพท์แม่นะเมมเต็มมั้ง
ยังไงปลาขึ้น
ตัวเล็ก
มันขึ้นกินดอกกระถินไอ้ดอก
มันขึ้นได้ด้วยเหรอ พ่อ
ครับ
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
นั่นไงมันขึ้นมานะ ขึ้นมากินดอกกระถินนรงค์
นี่ไงนี่ไงตา อาจารย์เจอแล้ว เนี่ย
ครับ
รออยู่
ครับ
พ่อลงจับได้บัน วาย ไป เราก็หนีหรอก ไปไหนอ่ะ ว่ายเร็ว ชะมัดเลย แต่ถ้ามันมาจนบกพ่อ ลงไปแล้วก็จับป่ะเนี่ยฮะ คนนี้ไง
ตาปล่อยมาแล้วตันอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวลื่นลงไป
นี่ปลา พ่ออุ้มให้หน่อยอุ้มหน่อย
ทำไม
อุ้มหน่อย
ตาก็มาถึงนี่แล้ว
ยืนนั่งยืนยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
พ่ออุ้มหน่อย อ้าว อุ้มหน่อย อุ้มหน่อยดูตา
นี่เดี๋ยวตาก็ผ่านมาทางนี้แหละ
อุ้มหน่อย
อู้นั่นไงมันขึ้นอยู่นั่นน่ะ มันขึ้นมากินดอกกระถินนรงค์ กินมดกินอะไร
กินแมลงไง แมลงมันอยู่เหนือน้ำ
เดี๋ยวเขามี แถวนี้มีปลา
มันว่ายเข้าฝั่งแล้ว
ตัวใหญ่ปะ
มันว่ายเข้าฝั่งแล้ว
เห็นแล้ว นี่ตามันอุ๊บ ตา ตา รถใครมา
เสียงรถไฟมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นคน ผู้หญิงกับผู้ชาย ตาต่อแล้วยัง ตาคาบอะไรเนี่ย
ครับตุ่ม
คาบตุ่ม นึกว่าคาบกล้วย
ลูกโฟม
นึกว่าคาบกล้วย สีเหลืองเหลือง
ถ้ามีบ่อนี้ก็ทำนาสบายแล้ว ดูดขึ้น
ทุ่ง เขาปลูกไว้ไง ไปปลูกในน้ำหนึ่งไงหรือ เขาดำลงไปแล้วก็เอาไปวางวางวาง
ครับ
วาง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  นั่นไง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 เห็นกระดิกไหมน่ะน้ำกระเทือนอ่ะ
ครับ
พ่อไปจับดิ จับไปจับ
จับหัวทิ่มลงไปเลย
ไม่ก็จับอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆลงไปแล้วก็จับ แล้วก็ขึ้น สองรถไถนี่
ตรงข้ามมันดอกอะไรวะเนี่ย
ดอกรักไง
ดอกรักอะไรจะเป็นอย่างนั้น
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันนู่นเห็นไหม
ไหน
ต้นไม้เป็นต้นไม้อะ
เขาเห็นอยู่ข้างล่างนะนึกว่าต้นข้างล่าง ต้นข้างล่างดอกม่วงๆใช่ไหม
สีเหลืองเหรอแม่
สีเหลืองก็ไม่รู้
ต้องกระโดดอย่างนี้เลยล่ะ มันลื่นลง ทุบ พ่อขอพอเล่นเกม พ่อมีโทรศัพท์เหรอ ฮะ
นั่นไงโทรศัพท์อยู่กับแม่
ไม่โทรศัพท์แบบ จะเล่นเกม เอ๋ขอเล่นเกมหน่อย ขอเล่นเกมหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารอดูกันอีกทีนะคะ
ว่า